ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สุลต่านเมเมตที่สองแห่งออตโตมันทำสงครามแย่งชิงเมืองคอนสแตนติโนเปิล คอนสแตนติโนเปิลเนี่ยคือเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันตะวันออก เมืองที่เป็นศูนย์กลางของโลก เป็นเวลา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีนับตั้งแต่ก่อตั้ง เมืองแห่งนี้ถูกโจมตีครั้งใหญ่ถึง ยี่สิบสาม ครั้ง แต่ก็ยังไม่เคยมีขุนศึกคนไหนที่สามารถพิชิตมันลงได้ ผู้ปกครองคนปัจจุบันของคอนสแตนติโนเปิลก็คือจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ สิบเอ็ด กษัตริย์ผู้กล้าหาญผู้จะทำทุกอย่างให้เมืองยังคงอยู่ ส่วนศัตรูของพวกเขาก็คือชาวออตโตมัน จักรวรรดิมุสลิมที่มุ่งหน้ามาไกลถึงยุโรปตะวันออก และเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้นครับ ย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีก่อนหน้า ก่อนการล้อมตีเมืองคอนสแตนติโนเปิล ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สุลต่านมูราดที่สองแห่งออตโตมันได้เสียชีวิตลง หนึ่งในผู้สืบทอดที่มีสิทธิ์ในบัลลังก์ก็คือเจ้าชายเมเมตที่มีอายุ สิบเก้า ปี ผู้ซึ่งถูกส่งมาปกครองเมืองมาซีนาอันห่างไกล จริงๆก็คือโดนในประเทศมานะครับ เพราะว่าทะเลาะกับพ่อเมื่อ หก ปีก่อน อำมาตย์ซากาโนสคนสนิทของเมเมตเข้ามาแจ้งข่าวว่าสุลต่านมูราดเสียชีวิตแล้ว และก็ยังมีข่าวลือว่าเหล่าเสนาบดีในราชสำนักกำลังวางแผนที่จะหารัชทายาทคนใหม่ เมเมตจึงรีบเดินทางกลับเมืองหลวงเพื่อไปครองบัลลังก์ที่ควรจะเป็นของเขา โดยตัวเขาเองก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะได้นั่งบัลลังก์แบบปกติ หรือว่าต้องทำสงครามเพื่อแย่งชิงมันมา เมเมตเดินทางกลับถึงเมืองหลวง มีคนมารอต้อนรับ คนที่มาคือมหาเสนาบดีอำมาตย์ซานดาลาฮาลิว มือขวาของพ่อของเขา ผู้ซึ่งเคยเป็นอาจารย์ของเมเมตด้วย ซึ่งในราชสำนักออ